สวัสดีครับราฟี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างเกมเกมวันนี้มันมัน
โอ้เสียดายมากๆนิดเดียวเองมันหยุดเลย
จังหวะ จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผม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 จับบ้างแล้วก็เอ่อเอาเอามือยาวยาวยาวแต่มันมันมันก็ไปคอตามอยู่นี่เลยอยู่นี่จะไม่ได้มันไปตรงนี้ก็มันเอา
ในในความรู้สึกเราเข้าไปลึกไหมหลังจากที่ที่ที่ได้สัมผัสกับตาเขา
น่าจะลึกนิดนึงแต่เพราะว่าเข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 ามาแบบเตะพร้อมกัน ผมก็ผลัก ผมก็ไปเป็นพร้อมกัน
อืม
มือกับกับหน้าเขาไปพร้อมกัน
มันเหมือนเหมือนแรงดันมาพอดีกันพอดีเลย
นี่เพราะว่าผมชินมวยไทยอายกมันตามเยอะแบบนี้
ใช่ต้องต้องต้องค้ำต้อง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 ยื่นมือ
ใช่แต่นี่มันนวมเล็กมันก็มันก็ไปด้วย
โอ้เป็นไงคิดเสียดายมากไหม
มากๆผมผมคิดว่าแบบสู้เต็มที่แล้วก็แพ้อย่างดีกว่าเยอะ
อืม
ในใจผมนี่
มันก็รู้สึกเซ็งนะ มีมีโอกาสได้คิดว่ามีโอกาสจะกลับมารีรันชกกันอีกรอบไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเกมเมอร์อีกอีกแป๊บเดียวก็จะเกมเมอร์
อืมแต่ว่าทาง
อีกสองสองสามเดือนก็เกมเมอร์แล้ว
ทางทางทีมงานบอกมาเรียบร้อยใช่ไหมว่าจะแก้มือกันอีกรอบหนึง
ใช่ นี่ลงลงจากเวทีเขาบอกแล้วว่าน่าน่าจะเกมเมอร์แล้ว
อืม
เอาจริง ๆ แล้วไฟต์นี้เหตุการณ์ครั้งนี้ เราทุกคนได้เห็นนะครับว่าราฟฟี่ไม่ได้ตั้งใจ อยากจะฝากบอกอะไรถึงตัวกุหลาบดำครับ
ก็ขอโทษทุกคนที่ที่ว่าเอ่อไอ้ไอ้กุหลาบดำอะก็ขอโทษกุหลาบดำด้วยเพราะว่าเขาเขาซ้อมมาด้วยเขาขึ้นเวทีเหมือนกันแต่อยากชนะเหมือนกันแต่ก็โดนโดนสายตาแบบนี้ก็เสียใจมันมากๆสำหรับเขาเหมือนกันนะครับ
ไม่น่าเสียดายเนอะ
จะได้แต่เอาเสียดายแฟนมวยดูแฟนมวยอยากอยากอยากดูมวยด้วย อยากดูให้ให้มันเต็มที่ก็อยากดู
ความสนุกความเร้าใจครับ
ความสนุกความเอ่อตั้งใจ
ความมัน
นอกแล้วว่าคะแนนให้มันสู้เต็มที่นี่ไม่เห็นอะไรเลย มันขึ้นเวทีก็ลงเลยมันไม่ได้อะไรเลยครับ
เดิมทีเรา เราวางเกมวางแผนมายังไงวันนี้เดิมทีเราวางแผนมายังไงครับวันนี้
อะ
วางแผนการชก
อะไรอะไร
เราวางแผนครับ
วางแผน
วางแผนเนี่ย
วางแผน
วางแผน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 ไฟ
อ่าวางแผน แผนแผนแผนอ่า
งงอ่ะ คำนี้ผมไม่รู้เลย
อ๋อไม่รู้เลยไม่เป็นไร
แผนเนี่ยแผนอ่าใช้คำว่าอะไรวะต้องแผนก็ต้องแผนใช่ไหม
แผนต้องแผนครับพี่
อ่าต้องทำแผนนะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับวันนี้ลาฟี่เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์ลาฟี่หน่อยครับ
ก็ ขอขอโทษทุกคนเลยที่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 เป็นแฟนมวยที่ที่ที่ให้กำลังใจให้ผมครับเพราะว่าวันนี้มันแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วอะจะได้มากกว่าเลยครับ
อ่าโอเคครับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมลา
ครับครับ
ครับ
ฟี่ครับผม
ครับไม่คิดมากไม่คิดมาก
ครับผม ครับครับ
สู้ต่อสู้ต่อครับ ขอบคุณครับ
ครับ.